เออเดี๋ยวโพสต์ลงทวิตให้นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เฮีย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 
ขายได้ยังไงเพื่อนไปขายได้เลย
ขายได้เลยใช่ไหม
ใช่ไปขายได้เลยครับ
มันมีมันมีจุดขายเพชรอยู่ตรงเลเวล
ใช่ใช่ไม่มันจิวเวลรี่มันขายได้ตึกเมื่อวานไงที่ไปอ่ะ
ในรถผมมีอีกอ่ะลุงเอาให้มาเพชร
มันขายได้ทียี่สิบครับมันต้องยี่สิบอ่ะ
เหรอ
ใช่มันใช้ยี่สิบอ่ะ มันเป็นจิวเวลรี่อ่ะตอนนี้มีอยู่ร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ
ขาดอีกหนึ่งก็เป็นอีกยี่สิบ
เออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยว
มีไหมมีจิวเวลรี่อีกหนึ่งไหมอ่ะ
มีมีมีครับ
อ่าเดี๋ยวเอามาอีกหนึ่งก็ได้ครับ ไปปกติเราไม่ทำอะไรมา ใครมีรถสี่ประตูแจ็คต้องไปเบิกรถมึงว่ะเพื่อน
ได้
ใครที่ต้องนอนไปนอนก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปกับแจ็คก่อน
ผมผมไม่ต้องนอนอ่ะ
ไม่ต้องนอนเราไม่ต้องนอนหมดเลยปะโอเคไป
ใช่
ไปดีกว่า คุณหมอ
ครับผม
เออไม่ต้องละไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
เฮ้ยไอ้บิ๊ก
เอาไปเบิกรถนะครับ เฮ้ยมีลูกค้าด้วยเหรอ
นี่ไปไหนอ่ะ
ไปเอารถ
ไปแล้วรถสี่ประตูไปเดี๋ยวมารับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมารับ
เฮ้ยไอ้พวกบิ๊กมัมมันอยู่มันอยู่แถวแท็กซี่นะตอนเนี้ย ขับรถอยู่แถวแท็กซี่น่ะ
มันเป็นแท็กซี่อยู่เหรอ
ไม่เหมือนมันไม่ไม่รู้ว่าคุมอยู่หรือเปล่าแต่เมื่อกี้เห็นอยู่เลย
ได้ครับรู้เรื่อง
Let's go
ขอบคุณมากครับยังไงถ้าสมมติมีข่าวพวกนั้นบอกผมหน่อย นี่ชื่ออะไรนะครับ
ฮะ
ชื่ออะไรนะครับ
ฮะ
ชื่อฮะ
เออใช่ชื่อฮะ
อ๋ออ๋อไม่ต้องไปมันมันเก็บกระดาษต้องเบิกกระดาษนั่นเหรอ หรือว่าอะไร
เออน่าใช่แน่เลยเก็บกระดาษไหนต้องเปิดกระดาษนั้นถูกไหมครับ
ไม่
ไม่
กระดาษไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อ่า
เนี่ยเอาได้ละ
อะไร
ดีเลย
ไป
หมอก็จะเข้าสอนอไม่ได้ไปเปิดประตูให้เขาหน่อย
ไม่ได้ใส่เกราะเลย
เออไม่ใช่กรอบเหมือนกัน
ลืม ไม่เหมือนของแต่งหายเลยวะ
ไปนั่นก่อนไหมไปไปเบิกรถที่ไอ้นั่นก่อนคาสิโนอะ
เฮียเฮียมีคนเก็บขยะ
เอาเพชรมาหน่อย ไปเอาเพชรมาอีกหนึ่งอันอะจะได้ขายได้
โอเคโอเค
ได้ข่าวว่าพวกบิ๊กมัมมันอยู่แถวแท็กซี่เนี่ย
ใช่ใช่
เบิกไว้ก่อนใช่ปะ
ใช่ไปที่คาสิโน
เฮียเฮียด้วยในทวิตนี่มันเขียนว่าเล่นไพ่เสียเยอะเลย
แต่ตอนนั้นเราก็อยู่ในคาสิโน
แต่ไม่มีพวกมัน
ใช่
พวกนี้มันชอบปล่อยข่าวลวง กระหลัดนี่คือต้องถ้าเบิกกระหลัดโอ้
อุ้ย
เอ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
โทษโทษครับพี่
โอเคช่างมันเถอะไป
เออไปไป
เดี๋ยวปล่อยไป
ไอ้เนี่ยเนี่ยคนนี้
ให้เขาเดิน
เออ เบิกรถเลยเบิกรถเบิกรถเลยเบิกรถกันเลย
ดีละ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 
เฮ้ยคันส้มๆคุ้นๆอะ
ใช่เหรอ
ไปไปขายเพชรใช่ไหมพี่ชาย
ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่ชายขายเลยเดี๋ยวผมพักก่อน
โอเคได้เจอกันชาลี
ครับครับผม
เฮียมีเท่าไหร่นะ
มีเอามาอันเดียวพอครับ
โอเคโอเคเก็บรถกันนะ
ได้
คุณผู้หญิงจะว่ายน้อยไม่รู้
คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ่อฝันดีค่ะ
อ๋อโอเคครับ
คุณเหรอคะ
นี่ ผมชื่อโทนี่ครับนี่คุณฝันดีทำอะไรต่อครับเนี่ย
เอ่อฝันว่าจะไปทำงานอ่ะ
ทำงานอะไรเหรอครับ
อ่ะขับแท็กซี่ค่ะ
อ๋อขับแท็กซี่ที่นี่เงินดีสุดใช่ไหมครับ
ถามว่าเงินดีไหมตอนนี้มันลดแล้วนะ
เออแล้วแท็กซี่เจอคนป่วนบ้างไหมครับ
เจอแบบว่าปล้นน่ะ
พวกไหนปล้นเหรอครับ
ปล้นที่อู่
พวกไหนอะ
ไม่รู้ค่ะไม่ทราบเลย ฝันไหวตัวทันน่ะ
ฝันรู้จักพวกชื่อคนชื่อบิ๊กมัมบ้างไหมครับ
เลยหนีมาได้ เอ่อมีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ผมอยากรู้จักเขาเฉยๆครับ เพราะเห็นเขาเป็นคนชื่อที่
เฮีย นี่อยู่บิ๊กบัม
คนไหน
เนี่ย
ฝันเหรอ ฝันอยู่บิ๊กมัมเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ
ผมอยากจะนั่นแหละครับอยากจะคุยกับเขาเรื่องนั่นเฉยๆว่า เขาพาผมไปทำงานอะไรได้หรือเปล่าอะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฝันลองคุยกับเฮียให้นะ
ใช่ครับแล้วผมจะมาเจอฝันได้ที่ไหนล่ะครับแถวนี้เหรอ
เอ่อคุณโทนี่ก็ save เบอร์ฝันไว้ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยว message ไปหา
ได้ครับมันฝันผมขอเบอร์นะครับ
เออเดี๋ยวโพสต์ลงทวิตให้นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เฮีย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 
คนที่อยู่ตั้งนาน ไม่รู้ กูหลุด ผมไม่รู้จักเขา ก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้ว
อีกคนนึงเขาหลุด
มาแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยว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 รอเจ้าหน้าที่ก่อนแป๊บนึงครับขอขอเจ้าหน้าที่สมทบพื้นที่หน่อยครับมีคนโดนยิงบาดเจ็บสาหัสสองรายครับ
ใช่ไหมครับ
เห็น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 
ผมผมเห็นผมผมรู้ผมรู้ใคร
ผมเห็นผมเห็น
ผมโดนรถชนด้วยเมื่อกี้
อ่ารถชนน่าจะอุบัติเหตุนะ ซีโน
ไม่ไม่ไม่พวกน่าจะพวกพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
รถรถอะไรครับ
รถแบบเนี้ยรถแบบเนี้ยสีแต่สีแต่สีอื่นอะ แล้วก็ ผู้หญิงผมชมพูชื่อฝันดี
ฝันดี
ใช่
เออผู้ต้องสงสัยขับรถ สี่ประตูรถเก๋งสปอร์ตคลาสสิกนะ สีไม่แน่ใจ มีผมชมพูให้การว่าน่าจะชื่อฝันดี
เชอโพสเบอร์ด้วย
นะครับ
โพสเบอร์ด้วย
มีคนเรียกหมอยัง
พาเฮียผมไปโรงพยาบาลหน่อยตำรวจ
อ่าได้ครับได้
ไม่เป็นไร
เล่นทีเผลอดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมก็ยังอยากคุยกับคนชื่อฝันดีอยู่ดีนะ ผมว่าน่าสนุกดีครับ เขาโพสต์เบอร์ด้วย
อะไรเออเขตกาลาดนะ
ที่โรงพยาบาลนะหมอ
โรงพยาบาลเลยหมอ
มันไม่น้องพี่
วางวางข้างนอกวางข้างนอก
โอเคโอเคโอเค
ผมโด
วางข้างนอกเดี๋ยว
วางนอกมอง
เดี๋ยวข้างในมอง
ไม่เห็น
ผมโดนครับพี่ ผมโดนยิง ผมยังไม่รู้หน้าตาแม่งเลยทำไมหน้าตามันสกปรกจังวะพี่แกงบิ๊กมัม ผมเจอ
คุณตำรวจครับชุบเลยใช่ไหมครับ
อ่าชุบเลยครับเขาโดนยิงมาครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ผมเจอแกงบิ๊กมัมอะว่าทำไมหน้าตาเขาสกปรกจัง
มันโดนเล่นทีเผลออะ
ทำไมตัวเขาสกปรกจัง
ตำรวจผมขออาหารไปดิข้างนอกข้างนอก
ตัวเขาสกปรกมากอะ เห็นหน้าแล้วก็พวกสกปรกไง คุณหมอ
ครับ
ผมมองไม่เห็นคุณหมอครับ
อ่าอ่า อันนี้ใช่แก๊งคุณสมชายป่ะครับ
ใช่ครับฉีดยาได้ไหมอะ
ได้ครับเดี๋ยวผมฟรีครับ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ คุณหมอผมไม่เห็นตัวคุณหมอจริงนะคุณหมอเบอร์อะไรอะมีเบอร์ไหม
ไม่ครับเอาเบอร์เหรอครับเดี๋ยว พิมพ์ให้ในเนี่ยครับ
พิมพ์ในทวิตพิมพ์ในทวิตมานะครับ
ในทวิตครับผม
เฮียเฮียเฮียเป็นเฮียฟื้นยังอะเฮีย
ฟื้นแล้วมองไม่เห็นใครเลยว่ะ
เดินออกมาเลยครับ
ขอบคุณครับ
แจ็คกี้แจ็คกี้อยู่ไหนแจ็คกี้
แจ็คกี้อยู่นะ มองไม่เห็นใครเลยอะทำไงอะ
เราจะมันโรงพยาบาลบัคครับต้องนอน
ต้องนอนก่อนเหรอ
เอ้ยต้องไปข้างนอกต้องไปข้างนอก
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมนอนก่อน หมอปิโป้ปิโป้ ยาหน่อย
คุยกับเขาซะหน่อย ฮัลโหลใครอะ
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบอยครับ
ชื่อบอยอ๋อใช่แล้วผมเองอันนี้
โทนี่เหรอ โอเค เพื่อนไปไหนหมดแล้วล่ะ
อ๋อเพิ่งโดนยิงมาครับ
จริงเหรอ
ใช่ อ๋อตาโตเชียว
ผมรอ จีซัส
โอเคครับผม อ่ะเดี๋ยวติดต่อกันแป๊บนึงฮะ
นะครับ
เฮียเอาไงอ่ะ
เฮ้ยมองไม่เห็นตัวว่ะอยู่ไหนฮะ
อยู่ต้องต้องออกนอกโรงพยาบาลนะเฮีย
ไหนวะ อ๋อเห็นละ
แล้วผู้หญิงคนชื่อฝันดีจะเอาด้วยไหมเฮีย
อ่าไอ มีอะไร
เขาขับรถเขาขับรถชนผมเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้
เออเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
นี่กับยิงปืนที่แกมเกเบอรี่เหรอ
เอาไง
คือคือ
เอาไง
คือแจ็คกี้คือแจ็
เอาไง
ครับ
คกี้กับเฮียกำลังขับรถอยู่ใช่ปะ
ส่วนตัวหรือแจ้งความ
เอ่อส่วนตัวร้านครับตำรวจ
ได้ได้มองไม่เห็นอะไรนะ
ขอบคุณมากครับ โอเคครับขอบคุณมาก
เออ
ไม่มีอะไรเรียกผมได้นะ
ได้ครับคุณตำรวจคุณตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจอร์ดครับ
โอนจ้าผมขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
อ่ามันยาวนะครับแป๊บนึงครับ
ได้พิมพ์ในทวิตเลยจ้าพิมพ์ในทวิตเลยผมตกท้ายข้อความไป
ครับผม
ผมโพสต์แล้วครับ
เอาทักไปละไปพวกเรา
ไอ้รับงานดำน้ำนี่ตรงไหนอะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่เคยไปครับ
โอเคค่ะ หมอรู้ไหมอะ
โทนี่
ว่าไงเพื่อน
แจ็คกี้
มา
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ว่าสมบูรณ์กูหลับอะ
คือ ใช่
งาน
ผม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 รอด
หน้ากูมืดอะ
วูบเลย
แต่กูจำได้ว่ากูคุยกับผู้หญิงอยู่ว่ะ
คือ คือโทนี่กำลังคุยกับฝันดีอยู่ใช่คือโทนี่กำลังคุยกับฝันดีใช่ปะโทนี่วูบเลย
เออ
แล้วโดนโดนโดนยิง
ไม่ละ ผมเห็นอยู่ผมเห็นก่อนจะวูบอยู่ ว่าแจ็คกี้โดนก่อนถูกไหม
ใช่ใช่แจ็คกี้โดนก่อน
แจ็คปุ๊บ ผมมาเห็นว่าใครยิงมันเป็นตัวผู้ชายสกปรกสกปรกสองคนอะ
ใช่
พวกนั้นคือแก๊งบิ๊กมัมเหรอ
ใช่ แล้วแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียไม่ผมไม่รู้ไงผมไม่เห็น
แหม่แล้วไม่พูดล่ะ ถือว่าจะรู้ละถือว่าเรารู้ละ
โอเค
สวยละผมมองไม่เห็นแบบอะตรงเนี้ย
เอ่อ
แมปบั๊กเหรอครับ
เป็น
เออตรงเนี้ย
เอ่อผมเห็นปกติอะ
ผมว่าเห็นผมว่าเห็น
ลองลองลองเอ่อรีตอมอไหมหาที่แอลแล้วรีตอมอ
รีไหม
เออเรือเรามาก่อนก็ได้เดี๋ยวมา
รีก่อน
ใช่แล้วครับ อ๋อเหรอ ไปเถอะหาไม่เจอหรอก
เฮียครับ
ไปตอนซ้อมเลยไปไปไปนั่นเลยไปขายเพชรเลยก็ได้
โอเคผมไม่รู้จุดอะเฮียเฮียขับได้
ขับรถ
ไอ้แจ็ค ขับไปหน่อยดิขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึง โทษที ไป ได้หมื่นแปดไป
โอเคครับ สวยอยู่
แจ็คเลขอะไรเพื่อน
สองสองเพื่อน
ได้เงินแดงเงินเขียวอะ
เงินเขียวครับเงินเขียวเลย
โอเคครับ
ไป
หมื่นแปด แม่งก็ไตด้วยฝันร้ายหรือฝันดี
ไม่เขาโทรเขาโทรนั่นอยู่เขาพิมพ์คุยกับกูอยู่เพื่อน
ฝันร้ายหรือฝันดีดู
เดี๋ยวกูลองนัดเจอเขาปะ
ฝากเงินก่อนเถอะ
เออไปฟังกันก่อน
แล้วเฮียถ้าเฮียนะเจอแล้วเฮียทำอะไรอะ
เดี๋ยวไอ้สองตัวนั้นก็มา
ไม่ มาอยู่แล้วครบอยู่แล้ว
เอาปะล่ะ
เมียบอสมันอะ
มาอยู่แล้วอ๋อนี่เมียบอสมันเหรอ
เออใช่เมียบอสเมียบอสมันเฮีย
เดี๋ยวกูเล่นเมียบอสแม่งก่อนเลยดีกว่ามั้ง
จับปะล่ะ
เห็นโนเดพูดปุ๊บแตกเลย
ผมผมผมบอกอยู่บิ๊กมัมเฮียเฮียก็คุยกับสูบบุหรี่มันเลย
เชีย
ใช่ไม่ก็เห็นแล้วว่าเป็นผู้หญิงจะล่อมันก่อนโอ้ยโทษ จะล่อมันก่อนต้องล่อก่อน เรายิงเลยมันก็ทำได้แต่เราล่อก่อนดีกว่า
แต่มันทีเผลอไง แต่มันแต่มันเล่นแต่มันรอบกัดอะเฮีย
ใช่ไง
มันสไตล์นี้อยู่แล้วพวกนี้
ใช่มันจะปลอมมันจะปลอมตัวแล้วก็จะไล่ยิงเราทีละกลุ่ม
ทำอะไรดีอะแล้วจะหาไม่เจอเหรอวะ
มันมาปะถนัดอะ
เฮ้ยไม่แต่เขาต้องอยู่แถวแท็กซี่อยู่แล้วคนนี้กูเจอแท็กซี่บ่อยมากเลยเว้ย
อืมที่ขับหนีเราไปรอบแรก
เออคนแรกรอบแรกก็เจอคนนี้กูเจอบ่อยอะ แต่กูไม่คิดว่าไอ้ตัวขยะสองคนแล้วน่าจะเป็นแก๊งบิ๊กมัม
ไอตัวขยะเรายังคุยกับมันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ผมก็ไม่คิด ผมนึกว่าธรรมดาไอ้ตัวขยะเออคุยกับมันเลยเลยเฮีย
ใช่ เราคิดว่าเป็นคนธรรมดา ถูกปะล่ะ
ใช่ใช่เฮีย
มันปลอมตัวมาเล่นไพ่เลยเหรอวะ
มันปลอมตัวมาเล่นไพ่เลยอะ
ไอ้พวกขยะสองคนนั้นนะ
ใช่ น่าจะใช่นะเฮีย
ไอ้ตอนแรกที่แก๊งมันใช่ป่ะที่เข้าไปอะ ที่มันบอกว่ามันรู้จักกันปะวะใช่ป่ะใช่คนไหนปะวะ
อืม
ไอ้แต่คนชื่อฮานี่คือพวกเราถูกป่ะ
เออคนชื่อหอมด้วยเปล่าคนที่ถือกล่องอะ
ไอ้คนชื่อหอมมันไอ้น้องชาลีเพื่อนชาลีไม่เป็นไรหรอก
ใช่ปะ โอเค
ใช่ไอฮะเนี่ยคือใครเนี่ย
ไม่ ไอ้ฮาคือใครอะ
ไม่รู้อ่ะ เขาชื่ออะไรเขาชื่อฮะใช่ไหม
ไม่มันมีคนชื่อฮาที่แต่งตัวขยะคนหนึ่งครับ
เฮียเฮียเฮียรถมันสีส้มอ่ะ ผมก็ไม่
แล้วมาเหรอ
ไม่ชัวร์ แจ็คแจ็คกี้จำได้ป่ะที่ที่เรามาเนี่ยแล้วแล้วแล้วมีรถสีส้มไอ้ม่วงชมพูนั่งอยู่ข้างในอะแล้วลุงไล่ตามอ่ะ
อืมอืมอืม
แบบนี้ป่ะ
น่ะรถสู้ตานมันอะสีฟ้านะข้างหน้านะ น่ะรถขึ้นมา
ในนี้มีรถนะเฮียเนี่ยรถใครก็ไม่รู้
คือมันจะยิงที่ไหนกันก็ได้เหรอครับผมถามก่อน
ยิงที่ไหนก็ได้
เฮ้ยข้างหน้ารถ
แต่หนีตำรวจให้รอด
พวกเราบ้างเนี่ย
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็น
เฮ้ยอาสามสองใครเนี่ยเพื่อนเรา เป็นช่างเหรอ ไม่ใช่
เฮ้ยเพื่อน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 เฮียเพื่อน
ใช่ใช่ใช่เพื่อนเราจำได้ ก็นี่ไงคอน สวัสดีครับคุณคอน
ไม่มีเงินยังไม่มีเลย
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ใครนะ
สวัสดีครับคุณคอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
บิ๊กมัม
อ่า
เออใครคะเนี่ย เสียงเหมือนโทนี่เลยอ่ะ
ใช่ผมโทนี่เองครับ
อ้าวเหรอเราเบลล่ารู้จักเราไหมอ่ะ
ดูกันก็รู้เลยว่า
เฮียวางโดนยิงนะ
เฮ้ยใครจะยิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มากับใครบ้างอะโทนี่
บอกว่าจะมีคนจะยิงหมอบกันละ
มากับแจ็คกี้แล้วก็มาจากโอนี้ครับ
อ๋อครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบลล่าสวัสดีครับ
โอ้แจ็คกี้ไม่คุยกับแม่เลยเหรอ
ฮะ
ไม่หิวนมแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเรา
แจ็คกี้มึงนี่มั่งสตรีนะมึง
โอ้โห ขนาดนั้นเหรอแจ็คกี้
โอ้แจ็คกี้
เกิน
เห็นเมื่อก่อนตอนไม่เมื่อก่อนตอนอยู่สองต่อสองบอกหิวนมหิวนมอย่างเงี้ย
โอ้โหแจ็คกี้
โอ้โหแจ็คกี้
มึงนี่สุดตัวจริงว่ะเพื่อน
ทำไม ตอนอยู่ต่อหน้าคนอื่นไม่คุยอ่ะ
มีภารกิจต้องทำอยู่
อ๋อ
เออสุดตัวว่ะเดี๋ยวค่อยมาหิวนมต่อกันได้เพื่อนเดี๋ยวกูต่อ
เดี๋ยวให้มาดูเดี๋ยวให้มากินนมแล้วกัน
โอ้ย แม่งคนแปลกๆเยอะว่ะ
ครับ
ไม่ใช่
เก็บรถกระดาษ
ไม่รู้เลยค่ะ
เฮีย
ไปยัง
มาเฮียนัดยัง
โทรศัพท์อยู่เขาไม่รับ
บอกเรียมลองตัวให้พวกสมชาย
นั่นไงข้างในไม่เห็นเหรอ
เตรียมตัวกระจก มันเยอะมาก
ไหนพวกเขาไหนพวกเขาเนี่ยพวกหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้อะ
อันนี้จะพวกเราอะเล็ม
เล็มเล็ม
เร็ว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 เข้ามาทำงานแล้ว นี่พวกเราหมดเลยเนี่ยพวกเราอะ เร็ว
อืม
ๆทำอะไรอยู่
ขับแท็กซี่อะ ใครอ่ะใครบอก
อ๋อ ฮะมีแจ็คกี้แล้วก็โอนี้
โอ้ ก็เพนกวินเหรอ
ใช่แฟนควิน
เหมือนแต่งตัวไม่เหมือนช่วงนี้เลย
เนี่ย รวยไหม
รวยอะไรอ่ะ
ตอนนี้รวยยัง
โอ้ยไม่มีตังค์เลยรวยอะไรเราจนมา
จนมาก
เป็นไพ่หมด
ไปตกปลาสิ
น่าชีวิต
มันตกปลาเดี๋ยวเนาะโอเค
ได้
ที่ไหนอ่ะ
ซื้อเหยื่อซื้อเบ็ด
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอ่ะ
พี่สมชายละไอตัวงี้
ไม่ใช่อ่ะอ๋อใช่อะ ใช่เหรอ
ใจ
พี่สมชาย
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่พี่สมชายพี่สมชาย
<laughs> ใส่หมวกด้วย
อะไรไม่ใช่อะไร
เริ่มนะ
แม่งอยู่เอ้ย ใครอยู่บนนี้
โอ้ยใครวะน่ะเฮีย เอ็น พีซี
แก๊งสเตอร์
เหรอ
น้องไม่รับเพื่อนโทรนะ
มีคนขับรถขยะด้วยนะเฮีย
ก็ถ้ารับก็หาไง มีซ้อมครับ โอ้ย หาไม่เจอเจอรอบเดียวแล้วไม่รู้จักแล้วก็ถ่ายไปเลยอย่างงี้เหรอ ถ้า
อืมประมาณนั้นแหละ
เออ
ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
<laughs> อาจจะปลอมตัวใหม่อยู่หรือเปล่า
ก็เขาก็เขาบอกเขาไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
ปลอมตัวใหม่อยู่หรือเปล่า
เจ้าแม่เลยนะเมื่อกี้
จี ที อาร์ เนี่ยใช่ปะมันขับ จีทีอาร์
ไม่ใช่ใช่เหรอไม่ใช่
ป่ะ
ไม่ใช่อาสามห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาสามห้า
อาสามห้าปลอม
อาสามห้า
มี จี ที อาร์ ด้วยเหรอประเทศเนี่ย
มีครับมี
อ่ะ จี ที อาร์
เอ้ยมีหรือเปล่า
อันไหน